ทักทายสบายดีจ้าทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศวันนี้เจาพบพอกับเจาแก้วเช่นเก่าเช่นเคยจ้าแต่ว่าบริเวณหน้าเจาแก้วดรอบเจาแก้วสิพาทุกคนมาก้านเขียดกลางคืนจ้าระดูการนี้ต้องเป็นก้านเขียนแล้วทุกคนนี่นี่นี่เขียนเห็นไหมทุกคนนี่นี่นี่นะนี่นะนี่นะเขียนน้อยนะทุกคนเห็นว่นนี้เขียดจ้าเขียนทำการเขียนอยู่ในน้ำพัก เอามากาดจ้ามาเก็บเขียดน,น้อยนี่ดินี่ดิเดเตัวน,นี้เห็นบ่น,นี่นี่ไล่ไล่นี่เอ้าเห็นแต่เด้ยไป่ไปลยทุกคนเลยน,งงนี่เอ่อหาเขียดกันขึ้นแ้าวามื้อน,นี้มันอยากเย็น ขั้นเป็นอาการห้อนแต่สิออกไลคนนีอตัวมื่อกี้อากาศมันอยากกินเดี๋ยดิเต้นกระพุกกระปักอันนี้เวลาไฟจอกแก้วนี่อากาศมันเย็นนี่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 คุณเห็นบ่เห็นบ่จ้ะเห็นบ่นี่ดิจับมับเอานี่ ชิลลมแต่ว่ามันก็ออยู่เขียนก็นยังมีอยู่ฮักบริการกว้องกันไกลดอกกันในนั้นพักที่เฮาโพุชพักอะไรเนาะนี่ฮขกกากันมาจะได ลายตื่นกูได้เลยเด็กนี่เด้นี่ดนี่ด้ทุกคนเขียนนี่เขียนนี่เด็กเอาโอเคขมกขมกดีจ้าขมกขมกดีดูนี่นะเอ๊ะเตะออกเตกเอง จะเขียนหน่อยนีดดิต้องออกแตกแอกเนี่ยโอ้ยมาเด้อจ้าพี่น้องทั้ทงกลวงทางกายไปกินหงบอกกินฮอดบงกินฮอดบ้านกันกดติดตามเจ้าแก้วไว้เด้อเจ้าแก้วจะพาไปหากินทานภาษาบ้านเฮาเนาะหา,ะหากินกบกินเขียดนามดูนี่จะเป็นเขียดน้อยเจ้าหน่อยกันอีกน้อยนึงนี่ นใบไม้ปรุงจังหน่อยนี่ก็แยกไข่มดแดง2ตัวเตักเอาบ้านเฮาก็สําบันเฮานี่แล้วอุสิยังหลายหากินตามธรรมชาติแลดูกัรนี้เขียดน้องเขียดน้อยจ้าจักหน่อยก็แม่นใหญ่ไข่มดแดง มันก็นเป็นตามฤะดูกาลบ้านเฮ้าถ้าอยู่แบบพอเพียงมันก็นไปได้ยีนดีเอาสิเอาแบบว่าเจ้าเจ้าเจ้า,าเอาเอาออสองตัว ลนะาปอมี่กับมี่ยู่มได้แต่ทุกคนเลยากาดันยากนา้ำแต่ว่ากันมี่คือเกาตัวปุ้ยไนยมุกมุกใส่คายนี่แซ่บขนาดทุกคนเลยใส่เบตองใส่คายแซ่บไรได้จ้า จ่อแก้วกสิพา,าลิปประมาณนี้แหละจอกแก้วขอโตไปกันเขียดต่อก่อนทรายคลิปน้ำจีอันการเขียดน้ำมันก็คือกระไรอยู่จอกแก้วสิพาลิปไว้ประมาณนี้แหละอย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามจอกแก้วไว้เด้อทุกคนเด้อนี่มาอันคลิปหน้าจ่อแก้วสิพาไปหาให้ไง๊ายบาย